ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณครับ ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเปิดพลังงานจากไพ่ผมขอให้คุณตั้งจิตให้มั่น และมองมาที่ไพ่ครับ นึกถึงเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ที่อยากจะให้เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันครับ โอเค มาครับ ขอพลังงานนำทางสามใบครับ Frog in the Road ครับ ความกล้าหาญครับ Happy Happy ครับ พูดตามตรงนะ พลังงานแบบพลังงานดีอะนะครับ พลังงานน่าสนใจแล้วก็ปาฏิหาริย์เป็นเรื่องที่ ผมเชื่อว่ามันมีจริงนะ ปาฏิหาริย์ผมว่ามันมีจริง แล้วก็ ต้องบอกว่าพลังงานของคนกองนี้ไม่ใช่แค่ปาฏิหาริย์แต่คือ แต่คือตัวคุณนั่นแหละที่สร้างปาฏิหาริย์ เพราะว่าพลังงานของคนกองนี้ ใบแรกอะคือ การเลือกการตัดสินใจ คือนั่นหมายความว่าถ้าคุณกำลังเลือก ถ้าคุณกำลังตัดสินใจกับเรื่องอะไรบางอย่างอยู่ จงใช้ความกล้าหาญในการตัดสินใจ จงใช้ความกล้าหาญในการเลือก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเราเนี่ยมักจะกลัว กับบางสิ่งบางอย่างที่เราสมควรทำ เรารู้ว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำ แต่เราไม่มีความกล้ามากพอ ซึ่ง การที่คุณกล้ายอมรับกล้าทำ ในสิ่งที่ดีต่อชีวิตตัวเอง ความสุขจะเกิดขึ้นครับ ความสุขจะเกิดขึ้นเมื่อคุณกล้าทำสิ่งที่ดีเพื่อชีวิตตัวเอง นับนับตั้งแต่วันนี้ไปใครที่รู้สึกเศร้าหมองใจ รู้สึกเครียดกับชีวิต คุณลองลองทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเอง ลองกล้าทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเอง ผมเชื่อว่าความสุขจะเกิดขึ้นและนั่น ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ครับ นั่นคือแรงการกระทำที่มาจากตัวคุณ มันถึงเกิดปาฏิหาริย์ครับ เพราะฉะนั้น จงสร้างปาฏิหาริย์ด้วยตัวเอง คนที่เลือกกองที่หนึ่งครับ ผมขอใช้พลังงานชุดไวกิ้งครับ Justice Justice แสดงให้เห็นว่าคุณมีเรื่องที่คุณกำลังตัดสินใจ มีเรื่องที่คุณกำลังคิดกำลังทบทวนกำลังใช้เหตุผลนะครับ หกเหรียญคุณกำลังวางแผน คุณกำลังเตรียมตัวคุณกำลังจัดการ เพื่อที่จะทำอะไรบางอย่าง อัศวินดาบและคุณจะเป็นคนลุยสู้ด้วยตัวคุณเอง คือต้องบอกว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่ง นับเวลานับตั้งแต่เวลานี้ไปเนี่ยถ้าคุณกำลังตัดสินใจหรือคุณกำลัง คิดหรือวางแผนที่กำลังจะทำอะไรอยู่ผมเชื่อว่าคุณจะทำได้นะครับผมเชื่อว่าคุณจะทำได้คือ พลังงานสามใบตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็สัมผัสได้แล้วว่า คนน่ะตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่จริงจังแล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่หุนหันพลันแล่นน่ะ คือคุณวางแผนคุณรู้ว่า ควรทำอะไรก่อนนะครับหรือคุณไม่ประมาทกับชีวิตแต่ว่าบางครั้งการตัดสินใจของตัวคุณมันอาจจะช้าไปบ้างอะไรบ้างแต่อย่างน้อย นับ ตั้งแต่เวลาที่พลังงานไพ่นี้ขึ้นมาเนี่ยคุณก็เริ่มที่จะทำอะไรบางอย่างแล้ว ใครที่มีปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วพลังงานขึ้นมาแบบนี้แปลว่าคุณเริ่มที่จะจัดการปัญหาของตัวเองแล้วนะครับเป็นสัญญาณที่ดีครับนี่ไงมาละ สิบถ้วยครับ เนี่ยแหละคือปาฏิหาริย์ ความสุขความสำเร็จ นะคือคนกองนี้เนี่ยต้องบอกกันนะว่าคีย์หลักสำคัญก็คือว่า มันต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างจริงๆคือถ้าคุณตัดสินใจทำอะไรบางอย่างจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีจะอยู่ได้จะอยู่อีกไม่นานนะคือแป๊บเดียวอะถ้าคุณทำปุ๊บเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันมาแน่โอกาสมันมาแน่สิ่งดีๆมันมาแน่ขอแค่คุณเริ่มลงมือทำแค่นั้นเอง นะครับ อ่ะหนึ่งถ้วยครับโอกาสสิ่งใหม่ๆความสำเร็จทุกอย่างจะเรียบร้อยครับ เนี่ย ทุกอย่างจะเรียบร้อยทุกอย่างจะราบรื่นขอแค่ใจเราอะพร้อม ขอแค่ใจเราอะกล้าที่จะทำความสำเร็จอยู่ไม่ไกลครับ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับผมผมบอกจริงๆนะขอแค่คุณตัดสินใจวางแผนและเริ่มลงมือทำ ทำทั้งที่กลัวทำไปก่อน นะครับผมไม่รู้นะว่าคุณกำลังกลัวเรื่องอะไรหรือคุณกำลังตัดสินใจเรื่องอะไรแต่จงตัดสินใจ เพื่อตัวเอง ตัดสินใจสิ่งที่ดีเพื่อตัวเองนะครับ เพราะพลังงานดีมากจริงๆ พลังงานเนี่ยหกไม้เนี่ยชัยชนะความสำเร็จ นะครับ มันอาจจะต้องสู้หน่อย มันอาจจะไม่ง่ายครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณสู้เนี่ยอีกไม่นาน ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวังมาแน่ The Empress นะครับ แปดถ้วยนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นับตั้งแต่เวลานี้ไปจากที่ฟังไพ่ไปเนี่ย ถ้าคุณกำลังจะต้องตัดสินใจเรื่องอะไร หรือต้องทำเรื่องอะไรเนี่ย ขอให้เป็นการตัดสินใจเพื่อความก้าวหน้าและการเติบโตของชีวิตตัวเอง นะครับ อะไรที่คุณกลัวนั่นแหละ คือสิ่งที่คุณควรต้องพุ่งไปหามันเลยอะนะครับ นะ ลุยครับ สู้ครับ อาจจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้าง แต่มันจะคุ้มค่าต่อความสำเร็จ และความเติบโตความก้าวหน้าที่คุณจะได้รับอย่างแน่นอนครับ อ่ะ สุดท้ายนี้ครับ ขอพลังงานสรุปครับ ชีวิตคุณพลิกผันได้เลยนะ ถ้าคุณตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่คุณกลัวนะครับ เก้าถ้วยความสุขความสำเร็จ ราชาดาบ ความผิดพลาด ความผิดหวัง แต่เป็นความผิดหวังที่ดี เป็นความผิดพลาดที่ดี เพราะชีวิตของตัวคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลง ถ้าเรา โอ้โห คนเรานะครับ ถ้าไม่ทิ้งอะไรบางอย่าง ถ้าไม่ผิดพลาด จะไม่เห็นแสงสว่างอย่างแท้จริงครับ เดอะซัน ขึ้นมาใบสุดท้ายครับ ใครที่เลือกกองที่หนึ่ง เม้นหน่อยครับ คุณได้พลังงาน The Sun เม้นมาเลยครับ กองที่หนึ่งได้ The Sun นะ ช่วยกันพิมพ์มานะครับ ส่งสัญญาณไปถึงเบื้องบน ส่งสัญญาณไปถึงจักรวาลนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี้ผมขอให้คุณนั้น พบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคน คนที่เลือกกองที่สองครับ ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คือเรื่องอะไร ผมเชื่อว่าคนที่เลือกกองที่สองมีบางสิ่งบางอย่างดลบันดาลใจให้เรามาเจอกัน ด้วยปาฏิหาริย์บางอย่างที่รอคุณอยู่ ก่อนที่เราจะเปิดไพ่กันผมขอให้คุณมองมาที่ไพ่ นึกถึงสิ่งดีๆ เรื่องดีๆที่อยากจะให้เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันครับ โอเคครับ มา หยินครับ หยางครับอู้ ว้าว ผมตกใจเพราะอะไรรู้ไหม ผมไม่เคยเห็นสองใบนี้ขึ้นมาคู่กัน คือผมแบบผมจำไม่ได้นะว่าผมเคยเห็นพลังงานใบนี้ขึ้นมาคู่กันหรือเปล่า แต่ถ้าเท่าที่ผมจำได้คือผมจำไม่ได้เลยนะว่าผมเคยเห็นแบบนี้ นะช่องนี้ผมทำคลิปมา น่าจะประมาณ เจ็ดแปดร้อย อี พี แล้ว แต่ว่า วันนี้คือ แปลกมาก มีหยินมีหยางและที่สำคัญคือหยินขึ้นก่อนนะ หรือจะเป็นปาฏิหาริย์จริงๆแล้วครับ คนที่เลือกกองที่สอง เพราะอะไรรู้ไหมครับ หยินเนี่ยเป็นการพลังงานที่ผมบอกว่าเป็นพลังงานที่มีความสงบคือมันจะต่างกับหยางนะ คือถ้าเอาง่ายๆก็คือว่า คนเราเนี่ยมันจะมีบางช่วงที่ ไม่ควรไปรีบร้อนอะไรกับชีวิต ควรจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ซึ่งคนกองนี้เนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ยจากที่ ไม่ได้รีบร้อนจากที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้เนี่ย มันกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่ ต้องได้ใช้แล้ว ได้ใช้แรงแล้ว เป็นไฟแล้วช่วงเวลาที่มันเดือดขึ้นคือดวงมันเปิดแล้วอะ อารมณ์เหมือนนักกีฬาเลยเหมือนนักกีฬาครับคือแบบเก็บตัวซ้อมเก็บตัวซ้อมเก็บตัวซ้อม เพื่อรอวันแข่งขัน เพื่อรับชัยชนะ คนกองนี้จะเป็นอย่างนี้เลย ผมกล้าพูดเลยนะว่าพลังงานของคุณณเวลานี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากๆเพราะดวงคุณเปิด ดวงคุณกำลังจะเปิดและมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนครับ อีกไม่นานเนี่ยจะสี่อีกสี่เดือนเนี่ยจะสิ้นปีแล้ว ซึ่ง สี่เดือนเนี่ยแป๊บเดียว นะครับ นั่นหมายความว่า โอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น ดวงกำลังเปิด ใครที่ทุ่มเททำอะไรบางอย่างเพื่อชีวิตตัวเอง คุณกำลังจะได้เห็นผลลัพธ์ที่มันสำเร็จ เห็นผลลัพธ์ที่มันทำให้คุณยิ้มได้ และมีความสุข ใครที่กำลังรออยู่ลงมือทำได้แล้ว ถ้าใจคุณรู้ว่าคุณสามารถทำได้อย่ามีข้ออ้างทำซะ ความสำเร็จดวงคุณกำลังเปิดยิ่งคุณทำยิ่งคุณตั้งใจยิ่งคุณขยัน ชีวิตตัวคุณจะยิ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงที่คุณคาดไม่ถึง ผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่เซอร์ไพรส์มาแน่ครับมา The Devil ครับ การทำงานหนัก การหมกมุ่น ความทุ่มเทมาแล้วครับ The Moon ความกังวลใจครับ อ่า ไม่ ไม่แปลกครับ ไม่แปลกครับ Judgment ครับ การเปลี่ยนแปลง การเกิดใหม่ การรีเซ็ต มาแล้วครับ เอาและก่อนสิ้นปีนี้เตรียมตัวให้พร้อมครับ เก้าถ้วยครับ การเปลี่ยนแปลง การรีเซ็ต เพื่อจุดเริ่มต้นแห่งความสุขและความสมหวังที่ดีกว่าเดิมครับ นะ คือต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่ผมจะสมมุติภาพให้ฟังแล้วกัน เป็นการสมมุติง่ายๆ คืออาจจะเป็นการเปลี่ยนงาน คืออาจจะเป็นการเปลี่ยนงาน เป็นการเปลี่ยนผ่านของชีวิตของตัวเอง เป็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตตัวเอง ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาก นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เลือกไพ่กองที่สองครับ เตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลง หรือคนที่รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้อยู่แล้ว อีกไม่นานการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น หรือถ้าคุณเป็นคนลงมือทำ เป็นคนกระทำ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ก็จงสู้ให้สุด ทำให้เต็มที่ ใครมีปัญหาอะไรในชีวิต เริ่มแก้ไขปัญหาในชีวิตตัวเองแล้ว ณ เวลานี้ถือว่าคุณมาถูกทาง คือณเวลานี้ขอให้คุณลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตตัวเองให้ดีกว่าเดิม คุณมาถูกทางเลยครับ เก้าดาบไม่ต้องคิดมากครับ พลังงานคิดมากสองใบแล้วนะครับ ไม่ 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 จริงๆไม่แปลกหรอก เพราะว่า สนามพลังชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการสั่นสะเทือน มันจะเกิดความคิดมากเป็นเรื่องปกติ ก็พยายามควบคุมตัวเองครับ มีสติรู้ทันตัวเองก็พอ เรื่องที่ต้องระวังคือเรื่องการใช้เงิน นะครับ เรื่องการใช้เงินให้ระวังให้ดี เพราะสังเกตเห็นนะว่าตัวคุณเนี่ยมีเกณฑ์การใช้เงินอาจจะเป็นการใช้เงินที่จำเป็นก็ได้นะ ใช้เงินเพราะคนรอบตัวเพราะผู้หลักผู้ใหญ่เพราะคนในครอบครัวเราก็คงห้ามกันไม่ได้ถ้ามันจำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับ แต่ว่าคนกองที่สองเนี่ย หลักๆเนี่ยก็คือว่าเรื่องของปาฏิหาริย์คือจะมีบางอย่างที่กระทบเข้ามาเกิดขึ้นในชีวิตของตัวคุณซึ่ง ถ้าคุณ ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างจริงๆอ่ะผมเชื่อว่าคุณจะสามารถ พลิกแพลงชีวิตของตัวเองให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมได้อย่างมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า พลังงานอ่ะผมพูดตามตรงนะว่าว่ามันจะไม่ง่ายไม่ใช่ว่าพลังงานคุณจะมีความสุข ยิ้มล่าเริงใจทุกๆวันไม่ใช่มันจะมีความเครียดบ้างมีความกดดันมีความคิดมากบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีสติอยู่เสมอ คุณต้องเตือนเตือนตัวเองว่าคุณกำลังเติบโตนะ คุณกำลังก้าวหน้านะ คุณอย่าใจร้อน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าโอเค คุณก้าวเข้าสู่การเติบโตการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย คุณต้องใจเย็นๆ แต่ขอแค่อย่าหยุด อย่ายอมแพ้ อย่าล้มเลิกกับอะไรง่ายๆ เพราะฉะนั้นในช่วงก่อนสิ้นปีนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆด้วยซ้ำไป และเดี๋ยวสิ้นปีหรือต้นปีหน้ามาดูกันว่าทิศทางของชีวิตจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน นะครับ มา มาดูกันเลยดีกว่า The Hangman Temperance นะฮะ ผมนะสัมผัสได้ถึงพลังงานแห่งความกดดันนะ ปีหน้าน่าจะกดดัน นะปีหน้าน่าจะกดดัน พลังงานขึ้นมาเลยนะว่าคุณจะจัดการชีวิตตัวเองได้เก่งขึ้นนะ คือคุณจะเริ่มจัดการชีวิตตัวเองได้เก่งขึ้นเพราะว่าชีวิตเริ่มมีความรับผิดชอบมากขึ้น หรือมีเรื่องบางอย่างที่คุณต้องจัดการซึ่ง ขอให้คุณแบบ เขาเรียกว่าไงดีอะถ้าเป็นการบริหารธุรกิจก็คือว่า คุณต้องบริหารธุรกิจของตัวเองให้ดีอะ เรื่องของการเงินเรื่องของพนักงานเรื่องของนู่นนี่นั่นคือคุณต้อง balance ให้ดี ต้องชั่งน้ำหนักให้ดี ค่อยๆเป็นค่อยๆไปผิดถูกไม่เป็นไรต้องลอง แต่อย่างน้อยคือต้องต้องจัดการชีวิตตัวเองให้ดีในปีหน้าคือปีนี้คุณจัดการชีวิตตัวเองดีแล้วอ่ะปีหน้าคุณก็ต้องต้องทำให้ได้เหมือนเดิมหรือทำให้ดีขึ้น นะครับ ราชาถ้วย The Fool สี่ไม้ ปีหน้าจะเป็นปีที่ดีกว่าปีนี้ครับจะดีขึ้นเรียกว่าดีขึ้นเรื่องหนึ่งที่ดีขึ้นคือเรื่องเงิน เรื่องเงินจะดีขึ้นจะมีเก็บมากขึ้นมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากขึ้นมีอิสรภาพในชีวิตมากขึ้น และชีวิตก็จะมีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นอีกมากมายโอกาสในชีวิตก็จะมากขึ้น เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่พลังงานเริ่มมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ปีหน้าขอให้ตั้งใจและทำอย่างเต็มที่เหนื่อยบ้างไม่เป็นไรเหนื่อยก็พักนะแต่ขอให้อย่าหยุดเดินเดินไปเรื่อยๆเดินไปข้างหน้านะครับสู้อย่างเดียวนะอ่ะสุดท้ายนี้ผมขอให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน คนที่เลือกไพ่กองที่สาม ปาฏิหาริย์ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณคือเรื่องอะไร ผมเชื่อว่าคนที่เลือกกองที่สามมีบางอย่าง ที่คุณรู้สึกได้เป็นสัญญาณบางอย่าง ที่บอกว่าคุณกำลังจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น มีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิต ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่ มองมาที่หน้าไพ่ครับ นึกถึงสิ่งดีๆที่อยากจะให้เกิดขึ้น นี่ไงมาแล้ว นะครับ ก็ กำลังจะได้รับ เรื่องดีๆสิ่งดีๆจริงๆบางคน ช่วงอ่านี่เดือนอะไรสิงหานะ สิงหา กันยานะครับอาจจะเป็นช่วงเดือนเกิด เป็นช่วงเดือนเกิดกันยาไม่เกินไม่เกินกลางเดือนอาจจะเป็นช่วงเดือนเป็นช่วงเดือนเกิดเป็นช่วงวันเกิด ซึ่งนะครับคุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆในช่วงวันเกิดหรือ บางคนเนี่ยจะรู้อยู่แล้วแหละว่าบางคนที่รอคำตอบรอผลสอบบทสัมภาษณ์รอผลอะไรบางอย่างในชีวิตเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว กำลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้นซึ่ง คือผมต้องพูดตามตรงนะบอกตามตรงเลยว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับ แต่ว่า คุณต้องพร้อมนะ คุณต้องพร้อมที่จะรับโอกาสตรงนี้ เพราะถ้าคุณไม่พร้อมเนี่ย สุดท้ายโอกาสที่มันเกิดขึ้นมันก็จะมันก็จะจากคุณไปอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งในชีวิตเราต้องจำเป็นที่จะต้องตัดบางอย่างออกไป เพื่อรับสิ่งใหม่เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆก้าวเดินของชีวิตเนี่ยพยายามดูตรวจสอบชีวิตตัวเองเสมอว่ามีอะไรบ้างที่ ไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตเรา ตัดทิ้งไปเอาออกไป นะครับนิสัยตรงไหนไม่ดีเอาออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราตัดสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตเราไปเนี่ยมันจะทำให้เรามีพื้นที่ว่างมากขึ้นเพื่อ เปิดรับและดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา มันจะทำให้เรามีชีวิตที่สงบสุขมากขึ้นและดี มากขึ้น นั่นคือสัญญาณหลักๆของการเปลี่ยนแปลงและการดึงดูดสิ่งที่ดีปาฏิหาริย์ที่ดีเข้ามาในชีวิต นะครับอ่ะไปไปกันต่อ คนที่เลือกกองที่สามครับ เรามาดูพลังงานไปพร้อมๆกัน ราชินีดาบนะครับช่วงเวลาแห่งการจริงจัง ช่วงเวลาแห่งการจดจ่ออยู่กับโลกของตัวเองกำลังมาถึงแล้วนะครับ นะ เรียกได้ว่าต้องโฟกัสกับชีวิตตัวเองจริงๆจังๆมากขึ้นแล้วนะครับ แปดดาบความคิดมาก นะครับความรู้สึกโดดเดี่ยว ความรู้สึกที่ต้องการความช่วยเหลือจะเกิดขึ้นแต่สุดท้าย สิ่งที่คุณจะตระหนักได้ก็คือไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณนะครับ คุณต้องผ่านไปได้ด้วยตัวเองคุณต้องเรียนรู้อย่างหนักแน่น ต้องเต็มใจและตั้งใจกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา และคุณจะทำได้ครับ เห็นไหม ลองเปรียบเทียบดูครับเนี่ยลองดูจากพลังงานหน้าไพ่เห็นไหมครับ ว่ามีชายคนหนึ่ง กำลังทำอะไรบางอย่างเนี่ยกำลังเล่าเรียนกำลังเขียน นะครับ และพลังงานใบนี้ครับเห็นไหมว่า ทุกอย่างพร้อมให้เราได้อ่านทุกอย่างพร้อม คือเหมือนกับเราว่ามันพลังงานเหมือนกับว่าเราเป็นเจ้าของหนังสือพวกที่อยู่รอบตัว คือต้องบอกว่า คนเราเนี่ยนะครับ เวลาที่ชีวิตเนี่ย จะต้องเรียนรู้ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเนี่ย จะโตขึ้นจริงๆนะโตขึ้นเยอะมากด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคนกองนี้เนี่ยบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นโอกาสบางอย่าง มันอาจจะเป็นบททดสอบบางอย่าง ที่ทำให้คุณต้องเรียนรู้ต้องพยายามเข้าใจและต้องโฟกัสกับชีวิต ของตัวเองแบบที่เราเลือกไม่ได้ คนเราอ่ะมันมีนะบางช่วงอ่ะที่แบบต้องทำอะไรบางอย่างเพราะมันจำเป็นต้องทำ ไม่มีคำว่าชอบหรือไม่ชอบแต่ต้องทำนั่นแหละคือพลังงานของคนกองนี้ในช่วงเวลานี้ นะครับ เจ็ดเหรียญต้องอดทน อดทนและรอคอยผลลัพธ์ที่มันจะค่อยๆเกิดขึ้น อัศวินเหรียญเก็บเงินให้มั่นนะครับเก็บเงินให้ดีเพราะว่า เพราะว่าตอนที่คุณเริ่มมีเงินน่ะคุณจะเริ่มอยากใช้เงินมากขึ้น พลังงานขึ้นมานะว่า ให้พยายามเก็บเงินให้อยู่ นะครับนั่นแปลว่าเป็นสัญญาณบางอย่างนะถ้าพลังงานเตือนขึ้นมาว่าให้พยายามเก็บเงินให้อยู่นะแปลว่าเราอาจจะใช้เงินเกินตัวจนเกิดความรู้สึกผิด จนเกิดความผิดพลาดในเรื่องการเงินคือหาเท่าไหร่ก็ไม่พอ นะหรือเกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่างเพราะเราใช้เงินแบบไม่วางแผนนะครับ หนึ่งไม้ นะอ่ะ คนกองนี้เนี่ยนะครับต้องบอกตามตรงว่าในช่วงก่อนสิ้นปีนี้เนี่ย ชีวิตของตัวคุณเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงถึง ต่ำๆเลยนะสองครั้ง เกิดการเปลี่ยนแปลงในที่นี้หมายความว่ามันจะมีการเริ่มต้น มันจะมีบางอย่างที่ จำพลังงานสามใบแรกได้ไหม ขึ้นพลังงานว่า not for you ลองเลื่อนกลับไปดู not for you คือการบอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตเรา นั่นแหละครับ คนกองนี้เนี่ยบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นคนสถานที่หรือนิสัยของเรา อะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ใช่ ไม่เป็นไม่เป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเรา มันจะออกไป เพื่อทำให้เราเริ่มต้นใหม่กับบางอย่างที่ดีกว่าเดิม นั่นแหละครับ คือเรื่องต่อมาที่คุณต้องเจอ และเป็นเรื่องสำคัญด้วย นะอ่ะจะไปกันต่อ สองถ้วยความสุข ความสำเร็จ ความสมหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ครับ เก้าเหรียญเรื่องของการเงินที่จะมีมากขึ้นครับ เชื่อไหมคนกองเนี้ย มีโอกาสสูงมากนะที่จะมีข่าวดี เป็นข่าวดีเรื่องความรักนะครับ คนโสดเนี่ยมีมีเกณฑ์ที่จะมีมีคนเข้ามาและเป็นคนที่ดีมากๆด้วย เข้ามาช่วยกันสร้างความเจริญก้าวหน้าในชีวิตมากขึ้น นี่อาจจะเป็นปาฏิหาริย์อีกเรื่องหนึ่ง เป็นเซอร์ไพรส์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นครับ น่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ครับ ความสัมพันธ์จะเข้ามาจง ผมจะพูดตามตรง คุณมีเกณฑ์ที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามา จงระวังในเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะครับ อารมณ์ที่ไม่นิ่ง ความหึงหวง ความอ่อนไหว ต่างๆพวกนี้จะพังทุกอย่างได้ เพราะฉะนั้นเหตุผลสติ สำคัญ อย่าปล่อยให้อารมณ์ มาพัง สิ่งที่ดีในชีวิตตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ นะครับ จงมีสติกับตัวเอง นะอ่ะสุดท้ายนี้ผมขอให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต และอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เอาไว้เจอคลิปหน้านะครับทุกคน